การปลดพันธนาการทางด้านการเงินกับโลกจิตวิญญาณ เป็นกระบวนการที่เชื่อมโยงความคิดและจิตใจในการสร้างอิสรภาพทางการเงิน ผ่านความตระหนักรู้และการเชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาล การปลดพันธนาการทางการเงิน ไม่ใช่แค่เพียงการมีเงินมาก แต่เป็นการปล่อยวางจากความกลัว ความไม่พอใจ และความเชื่อที่มีขีดจำกัดเกี่ยวข้องกับเงิน โดยเชื่อมโยงกับการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เพื่อบรรลุความสมดุลและความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต วิธีการปลดพันธนาการทางด้านการเงิน อาจชี้แนะได้ดังนี้ หนึ่ง การปล่อยวางความเชื่อที่มีขีดจำกัดทางด้านการเงิน ความเชื่อที่ถูกปลูกฝังว่า เงินเป็นสิ่งไม่ดี หรือเราต้องทำงานหนักจึงจะมีเงิน มักเป็นอุปสรรคต่อการสร้างความมั่งคั่ง การปลดพันธนาการทางด้านการเงิน เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบความเชื่อเหล่านี้ แล้วอาจเปลี่ยนเป็นความเชื่อที่ส่งเสริมความสำเร็จ เช่น เงินคือเครื่องมือในการทำสิ่งที่ดี หรือเราสามารถใช้เงินในการสร้างความสมดุลให้กับความสุขในชีวิต สอง การเชื่อมโยงกับความอุดมสมบูรณ์ทางจิตวิญญาณ โลกจิตวิญญาณสอนว่า ความอุดมสมบูรณ์มีอยู่ทุกแห่งหน และไม่มีขีดจำกัด เมื่อเราเชื่อมโยงกับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ เราจะเริ่มมองเห็นโอกาสใหม่ๆ และเรียนรู้ที่จะดึงดูดทรัพยากรเข้ามาในชีวิต โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไป การเชื่อมต่อกับพลังงานนี้ ช่วยให้เราปลดปล่อยจากความกลัวที่จะขาดแคลน และเปิดรับการเจริญเติบโตทางการเงิน สาม การปลดปล่อยจากความกลัวและความกังวลเรื่องเงิน ความกลัวเกี่ยวกับการเงิน เช่น การกลัวเงินหมด กลัวว่าจะไม่มีเงินเพียงพอต่อการใช้จ่าย กลัวความล้มเหลว หรือกลัวที่จะเสี่ยง มักจะเป็นอุปสรรคใหญ่ในการบรรลุความมีอิสรภาพทางด้านการเงิน การปลดพันธนาการทางด้านการเงิน หมายถึง การปล่อยวางความกลัวเหล่านี้ และยอมรับว่าความสำเร็จทางการเงิน ไม่ได้มาจากความกังวล แต่จากการทำงานร่วมกับพลังงานของจักรวาล ด้วยความเชื่อมั่น สี่ การพัฒนาความสัมพันธ์เชิงบวกกับเงิน เมื่อเราเข้าใจว่าเงินเป็นเครื่องมือที่สามารถช่วยสร้างความสุขและความสมดุล การตื่นรู้จะช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเงิน เราจะเริ่มเห็นเงินเป็นพลังงานที่สามารถเพิ่มขึ้นได้เมื่อเรามีเจตนาที่ดี และการใช้เงินอย่างมีสติ ทำให้เรารู้สึกอุดมสมบูรณ์ทั้งภายในและภายนอก ห้า การจูนจิตเพื่อดึงดูดความมั่งคั่ง การฝึกจูนจิตให้สอดคล้องกับพลังงานบวก และความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน สามารถทำได้ผ่านการใช้ affirmations หรือการยืนยันเชิงบวก การฝึก visualization หรือการจินตนาการถึงความสำเร็จ รวมถึงการ gratitude คือการสำนึกรู้คุณในทุกสิ่งที่เรามีอยู่ การฝึกเหล่านี้ช่วยให้เราปลดปล่อยจากความยึดติด และเปิดรับความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิต หก การให้และการแบ่งปัน โลกจิตวิญญาณเชื่อว่า การให้และการแบ่งปันช่วยเสริมพลังงานให้กับกระแสของความอุดมสมบูรณ์ การให้ไม่ใช่เพียงแค่การให้เงิน แต่รวมถึงการให้เวลา ความรู้ การแบ่งปันความสุข และความช่วยเหลือ เมื่อเรามีความใจกว้างและให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราจะเปิดรับพลังงานที่ดีเข้ามาในชีวิต ซึ่งจะช่วยให้เราดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาได้อย่างง่ายดาย เจ็ด การรับรู้และตื่นรู้เกี่ยวกับโอกาส การปลดพันธนาการทางการเงิน เกี่ยวข้องกับการเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณทำให้เรามองเห็นโอกาสที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำงานแบบเดิมๆ แต่สามารถมาจากหลายแหล่ง เมื่อเรามีจิตใจที่เปิดกว้าง เราจะดึงดูดโอกาสใหม่ๆ ที่สามารถนำมาซึ่งความสำเร็จทางการเงิน การปลดพันธนาการทางด้านการเงินกับโลกจิตวิญญาณ คือการปล่อยวางความเชื่อขีดจำกัด และความกลัวเกี่ยวกับเงิน การเชื่อมโยงกับพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ และการสร้างความสัมพันธ์ในเชิงบวกกับเงิน เมื่อเราทำเช่นนี้ เราจะเปิดรับโอกาสและความสำเร็จทางการเงินเข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติและสมดุล วิธีการฝึกการปลดพันธนาการทางด้านการเงินกับโลกจิตวิญญาณนั้น ต้องใช้การฝึกจิตใจ การปรับทัศนคติ และการสร้างนิสัยใหม่ๆ ที่ส่งเสริมให้เกิดความสัมพันธ์เชิงบวกกับเงินและความมั่งคั่ง รวมถึงการใช้พลังงานทางจิตวิญญาณ เพื่อดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้าสู่ชีวิต ต่อไปนี้ เป็นขั้นตอนการฝึกที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ หนึ่ง ตั้งเจตนาอย่างชัดเจน Set clear intentions การเริ่มต้นการฝึก ให้ตั้งเป้าหมายหรือจินตนาการที่ชัดเจนเกี่ยวกับเงิน เช่น คุณต้องการอะไรจากการปลดปล่อยนี้ คุณต้องการความมั่งคั่งมากขึ้นเพื่ออะไร การตั้งเจตนาเป็นเหมือนการให้พลังงานบวกกับเป้าหมายของคุณ และจักรวาลจะตอบสนองตามเจตนาที่ชัดเจนนั้น ตัวอย่างเช่น ฉันต้องการความมั่งคั่งเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวและช่วยเหลือผู้อื่น สอง ปรับทัศนคติใหม่เกี่ยวกับเงิน Shift your money mindset การฝึกจิตใจเกี่ยวกับการมองเงินเป็นสิ่งที่ดี และเป็นแหล่งพลังงานบวก ที่สามารถช่วยสร้างความสุขและความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงทัศนคตินี้ ช่วยปลดปล่อยความกลัวและความเชื่อที่มีขีดจำกัดเกี่ยวข้องกับการเงิน ตัวอย่างเช่น หยุดคิดว่าเงินเป็นสิ่งที่หายาก และเริ่มเปลี่ยนเป็น เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดาย หรือ เงินหาง่ายได้มาบ่อย หรือ เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกๆเส้นทาง สาม ฝึกการสำนึกรู้คุณ Practice gratitude การรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการดึงดูดความมั่งคั่ง การฝึกสำนึกรู้คุณ ทำให้คุณมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่ และเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิต การฝึกสำนึกรู้คุณอาจทำได้โดย การเขียนบันทึกความรู้สึกขอบคุณในทุกๆวัน เช่น ฉันขอขอบคุณความสำเร็จที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต ฉันขอขอบคุณสำหรับบ้านที่ปลอดภัย ฉันขอขอบคุณสำหรับเงินที่ฉันมีในตอนนี้ หรือขอบคุณเงินที่ฉันได้รับมาตลอดทั้งชีวิต สี่ การยืนยันเชิงบวก Positive Affirmation การใช้คำพูดหรือการยืนยันเชิงบวก ที่สร้างพลังงานในการดึงดูดความมั่งคั่ง การฝึกนี้ช่วยปรับจิตสำนึกของคุณให้สอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์ และดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามา ตัวอย่างเช่น ฉันมีความสามารถในการสร้างความมั่งคั่ง หรือ เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตฉันอย่างง่ายดายและต่อเนื่อง ห้า การสร้างภาพจินตนาการ Visualization การจินตนาการเห็นภาพตัวเองประสบความสำเร็จและมีความมั่งคั่ง จะช่วยส่งพลังงานให้กับจิตสำนึกของคุณ เชื่อมโยงกับโลกจิตวิญญาณ ในการสร้างความเป็นจริงจากจินตนาการ วิธีการฝึกทำได้ดังนี้ หลับตา แล้วจินตนาการถึงชีวิตที่คุณต้องการที่จะเป็น เห็นตัวเองมีความสุขแบบไหน อย่างไร และกับใคร ให้ได้ในทุกๆวัน หก ฝึกสมาธิเพื่อเชื่อมโยงกับพลังงานบวก Meditation for Energy Alignment การฝึกสมาธิเพื่อจูนจิตกับพลังงานบวก ช่วยให้จิตใจสงบ และเปิดรับพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ การเชื่อมโยงนี้ช่วยดึงดูดความสำเร็จและความมั่งคั่งได้ วิธีการฝึก หายใจเข้าลึกๆ แล้วกำหนดจิตไปที่จักระที่สี่ คือจักระหัวใจ แล้วจินตนาการถึงพลังงานสีทอง หรือสีเขียว ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของคุณ หลังจากนั้น ค่อยๆส่งพลังงานความรักออกไปให้กับธรรมชาติ ให้กับคนที่คุณรัก ให้กับเงินทอง สิ่งของมีค่า ไม่ว่าจะเป็น บ้าน รถ โทรศัพท์ ทุกๆสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ เจ็ด การปลดปล่อยความกลัวและความกังวล Letting go of fear and worry การฝึกให้จิตใจปล่อยวางความกลัวเกี่ยวกับการเงิน เช่น ความกลัวเงินหมด กลัวความล้มเหลว หรือความไม่มั่นคง เมื่อเราปลดปล่อยสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้พลังงานไหลเวียนเข้าสู่ชีวิตได้ดีมากขึ้น วิธีการฝึกทำได้โดย เขียนความกลัวหรือความกังวลเกี่ยวกับเงินลงในกระดาษ จากนั้นฉีกกระดาษออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำออกไปทิ้งให้ไกลจากตัวคุณ อาจจะเป็นถังขยะนอกบ้าน และนั่นจะเป็นการปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นออกจากชีวิตคุณ แปด การให้และการแบ่งปัน Giving and sharing การให้จะช่วยให้เราสร้างพลังงานแห่งการไหลเวียน การแบ่งปันหรือการให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้เงิน เวลา หรือความรู้ จะช่วยให้คุณรู้สึกมีคุณค่าและเปิดรับพลังงานบวกเข้ามา วิธีการปฏิบัติ คุณอาจบริจาคสิ่งของที่คุณมีอยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือการให้ด้วยความรู้และทักษะของคุณเพื่อช่วยสังคม แม้กระทั่งการแบ่งปันด้วยรอยยิ้ม รอยยิ้มทำให้ผู้คนที่พบเห็นมีความสุขทางด้านจิตใจ และนั่นคือการกระจายพลังงานบวก เป็นการฝึกที่ง่ายที่สุด และทำได้ในทุกๆวัน เก้า การเชื่อมโยงกับแหล่งความอุดมสมบูรณ์ Connect with the source of abundance ฝึกจิตใจให้เชื่อมโยงกับพลังงานของจักรวาล หรือแหล่งความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเป็นแหล่งที่ไม่มีขีดจำกัด สิ่งนี้ช่วยให้คุณรู้สึกเชื่อมต่อและเป็นส่วนหนึ่งของการไหลเวียนของพลังงานทางการเงิน วิธีการฝึก ฝึกจินตนาการถึงการเชื่อมต่อกับจักรวาล รู้สึกถึงพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลเข้าสู่ชีวิต บนโลกใบนี้ เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ที่ไม่มีวันหมด เช่น อากาศ การปลดพันธนาการทางการเงินกับโลกจิตวิญญาณ เป็นการสร้างทัศนคติที่ดี และมีความสัมพันธ์เชิงบวกกับเงิน การฝึกฝนที่เน้นการจูนจิต การฝึกสำนึกรู้คุณ การยืนยันเชิงบวก การจินตนาการ และการบริหารพลังงาน ช่วยให้เราสามารถดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จในชีวิต